ดรอับดุลรอนิงสือแต่นะครับอาจารย์วิทยาลัยอิสลามศึกษามอปัตตานีนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
ครับผมอาจารย์ครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์นะครับมีการลงมติของ unsc เนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นในวันพฤหัสบดีเนี่ยอียิปต์ ซึ่งเป็นคนแทงเรื่องเกี่ยวกับ ให้ unsc ได้ มีคำสั่งห้ามอิสราเอลไม่ให้ขยายนิคมชาวยิวเพิ่มเติมเนี่ยสุดท้ายอียิปต์เขามาขอเลื่อนไปในท้ายที่สุดเนี่ยเพราะว่าบอกว่าโดนโดนกดดันเอาตั้งแต่เริ่มแรกอียิปต์เสนอเรื่องนี้เข้าไปใน unsc ทำไมทั้งที่เหมือนว่าเขาก็มีความสัมพันธ์อันดีกับอิสราเอลทำไมเขาถึงกล้ายื่นเรื่องที่น่าจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเขาครับ
ครับที่จริง ท่าทีของอียิปต์ในการที่จะ มีสร้างบทบาทของตัวเองในกลุ่มของในปัญหาเรื่องของปาเลสไตน์ก็คือได้ได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะจะถ้าทำได้จริงเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้ใจนะครับพอสมควรเลยจากประชาคมโลกแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอาหรับปาเลสไตน์โดยเฉพาะ
ครับ
ในปัญหาเรื่องนี้ครับ
ครับอ๋อนั่นเขาเขาก็เลย
แต่ว่า ครับ
เหมือนเหมือนที่ก่อนหน้านี้เคยเสนอตัวในในยุคสงครามประมาณปี สองพันสิบสี่ นะฮะที่เข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาเขา
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
แสดงว่าอียิปต์อยากอยากจะกลับมาเป็น role player กลับมามีบทบาทเหมือนเหมือนในอดีตอีกครั้งหนึ่ง
ครับแน่แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าอียิปต์เคยมีบทบาทที่สำคัญในในปัญหาเรื่องของปาเลสไตน์มาโดยตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นในในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ที่สำคัญที่ซีซีมองว่าตัวเองน่าจะสร้างบทบาทจากประเด็นนี้ได้ครับ
ครับและสุดสุดท้ายเขา ทำไมถึงเลื่อนไปเห็นบอกว่าโดนกดดันจากอิสราเอลแล้วก็ ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกา
ใช่ฮะ ใช่ใช่เพราะว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลนั้น มีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนต่อการต่อการยื่นญัตติของของทางทางฝ่ายโลกอาหรับแล้วก็ของอียิปต์ที่ที่จะ ขอให้ยุติการการดำเนินการในเรื่องของ settlement หรือว่านิคมชาวยิวในพื้นที่ยึดครอง
ครับ
เวสต์แบงก์แล้วก็ภาคตะวันออกของเยรูซาเล็มเนี่ย
ครับ
ครับ
คือคือถ้า
เพราะฉะนั้น
ครับอาจารย์
ครับ เพราะในในส่วนนี้เองจึงทำให้ทั้งเนตันยาฮูแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนี่ จึง มีการการ เชื่อมโยงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วก็กดดันให้อียิปต์นั้นต้องถอน ญัตตินี้ออกมาครับ
ครับ แสดงแสดงว่าอียิปต์เนี่ยเหมือนว่ารับรับความช่วยเหลือหลายอย่างแล้วก็มีประโยชน์ร่วมหลายหลายอย่างกับสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลเพียงมากพอที่พอเขากดดันมาเนี่ยอียิปต์ก็เสียวเสียวสันหลังเลยเลยต้องยอมเอ่อเปลี่ยนจุดยืนตรงนี้ไหมฮะ
คือสิ่งสิ่งนี้แน่นอนครับที่สิ่งที่อับดุลฟัตตาห์ซีซีที่ขึ้นมาขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าการรับรองที่แข่งขันจากสหรัฐอเมริกาเองแล้วก็
อเมริกัน ครับ ครับ
จากอิสราเอลในการที่จะเปลี่ยนจากมุสลิมมาสู่การการรัฐประหารของ ของซีซี
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงจึงเป็นเป็นการยื่นไม้ตายที่ค่อนข้างที่จะนะ ซีซีปฏิเสธไม่ได้แน่นอน
<laughs> ครับ ทีนี้อียิปต์ถอนไปในที่สุดก็พอจะเข้าใจบริบทของอียิปต์เอง แต่สำหรับสมาชิก สิบห้า ประเทศของ unsc ที่ไปลงคะแนนกันเมื่อเมื่อวันศุกร์เนี่ย หลายคนบอกว่าถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ไม่ใช้สิทธิ์วีโต้ด้วย ทำให้มตินี้มันมันมันผ่านมาได้เนี่ย อาจารย์มองมองเหมือนเหมือนคนอื่นไหมที่ว่านี่น่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ หรือมันจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เพียงแค่ในเรื่องของการลงคะแนน แต่ไม่มีผลในการบังคับใช้ฮะ
คือคือถ้าเราพูดในครั้งประวัติศาสตร์ที่จริงกรณีที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังสงครามหกวันก็มีมติที่ สองสี่สอง ออกมาที่ให้ถอนให้คืนดินแดนทั้งหมดที่อิสราเอลยึดครอง
ครับ ครับ
แล้วก็มติที่ สามสามแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลังสงครามเดือนตุลายมกิปปุร์เนี่ย
ครับ
ก็ออกมาอีกนะแต่ปรากฏว่ามติเหล่านี้ไม่ถูกปฏิบัติเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกมติหนึ่งที่ออกมาแต่ในแง่ของการปฏิบัติได้หรือไม่เนี่ยสิ่งนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องของศักดิ์และก็สิทธิ์ของของชาวปาเลสไตน์แล้วก็โลกอาหรับที่ให้เห็น
ครับ
ให้ประกาศให้ชาวโลกได้เห็นถึง
อ๋อครับ
ถึงสิทธิของพวกเขาต่อพื้นที่ตรงนี้
ครับ
ผมก็มองว่าในแง่ของกฎหมายมันก็ส่งผลนะครับ
อ่า มันทำทำทำให้ชาวโลกเริ่มเริ่มเริ่มมีอารมณ์ร่วมว่า อ๋อ มันมีกฎหมายแบบนี้ออกมาแล้ว และอิสราเอลเป็นเป็นผู้ที่
ใช่ใช่ครับ
ไม่สนใจ หรือว่ายังคงฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ย คนก็จะมองมองเอียงไปทางปาเลสไตน์มากขึ้นประมาณนั้นนะอาจารย์
ฝ่าฝืน ก็คิดว่าในในปัญหานี้ปาเลสไตน์ก็จะจะจะได้ได้ใจไปไปเยอะแล้วก็คนที่ว่าไม่เคยติดตามในเรื่องราวเหล่านี้ก็อาจจะต้องต้องหันมามามองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จากการที่ว่ามติของของสิบสี่ประเทศ ที่จริงก็ก็ต้องนับรวมสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะถือว่าการการ
เขานั่งเงียบๆนะฮะ
งดออกเสียงนี่มันก็ต้อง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 ยอมรับไง
ครับ
งดออกเสียงก็หมายถึงว่าต้องตามมติไงความหมายมัน
ครับ ครับ อาจารย์ทีนี้อธิบายให้กับคุณผู้ชมหน่อยฮะ หลายหลายคนอาจจะยังสงสัยว่ามติของสภาความมั่นคงหรือว่า unsc เนี่ยเขาเป็นกฎหมายระดับโลกหรือว่าเป็นอะไรยังไงใครบ้างที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามแล้วถ้าฝ่าฝืนมีโทษอะไรยังไงบ้างฮะ
คือคือมตินี้เป็นมติที่ร่วมกันของของประเทศซึ่งได้รับนะครับได้จากนอกเหนือจากห้าประเทศที่เป็นสมาชิกถาวรแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีอีกสิบประเทศที่เป็นสมาชิกที่เพิ่มเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จึงถือว่าเป็นตัวแทนนะของทุกประเทศที่ร่วมอยู่ในสหประชาชาติเพราะฉะนั้นในมติเหล่านี้จึงถือว่าเป็นมติที่ที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะแล้วก็เป็นมติที่ว่าเอ่อ
ครับ
มันมันสามารถที่จะส่งผลต่อการปฏิบัติถ้าหากว่ามันมีมันมีการการใช้หมายถึงว่าการการดำเนินการโดยที่ไม่มีการ วีโต้ในในขั้นปฏิบัติการ
ครับ
ซึ่งตรงตัวนี้แหละมันมันก็เลยกลายเป็นเป็นสิ่งที่ว่า ต้องมองกันต้องดูกันอีกต่อไปเพราะว่าในในมติที่เคยออกมติที่สองสี่สองแล้วก็สามสามแปดเนี่ย มันไม่ถูกปฏิบัติ
ครับ
การกดดันในความเป็นจริงก็คือว่าไม่มีนะกองกำลังจากสหประชาชาติว่าประเทศมหาอำนาจในการที่จะกดดันให้อิสราเอลนั้นถอนออกไปจากดินแดนที่ยึดครอง เพราะในการยุติการสร้างนิคมนี่มันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ว่าเป็นปัญหาในเรื่องของสันติภาพในในปัญหาเรื่องของปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอล
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหาว่ามตินี้มันมันออกมาแล้วแต่ว่าไม่ถูกนำไปไปบัตรใช้โดยการกดดันอย่างแท้จริงมันก็เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่ากลุ่มประเทศที่เป็นมหาอำนาจโดยเฉพาะสมาชิกถาวรห้าประเทศนี้ ต้องลงต้องต้องมีอะไรต้องมี action
อืมครับ
ที่ชัดเจน ครับ
ครับ ทำไมอาจารย์มองว่าทำไมอิสราเอลถึงถึงค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่าหลังจากมติออกเนี่ยเนทันยาฮูเขาก็ออกออกแถลงการณ์เลยบอกว่าน่าอายเหลือเกินมตินี้ยังไงก็แล้วแต่เราไม่มีวันจะน้อมรับและปฏิบัติตามอย่างเด็ดขาด ก็แสดงว่าเขาไม่ไม่ได้แคร์อะไรมากมายนักกับสหประชาชาติอย่างนั้นเหรอฮะ
คือในในความเป็นจริงแล้วก็ถือว่ามตินี้เป็นมติที่ ที่ในในทางเกลียดมันมันมันฉีกหน้าอิสราเอล
ครับ
ที่ประเทศสิบห้าประเทศเนี่ยคือเอ่อผมคิดว่ารวมทั้งสหรัฐอเมริกาในรัฐบาลในรัฐบาลเก่าด้วยนะที่ออกมาเพื่อที่จะฉีกหน้าอิสราเอลในประเด็นนี้ตรงนี้มากกว่าที่อิสราเอลก็เลยตอบโต้ออกมาในเชิงที่ว่า
ครับ
ในเชิงที่ว่าเอ่อ เอ่อหยามเหยียดกลุ่มประเทศต่างๆที่ที่ที่ลงมติ
ครับ
ซึ่งเป็นประเด็นไปว่าเป็นเรื่องการต่อต้านอิสราเอลแทนที่จะที่จะเข้าไปสู่ประเด็นในเรื่องของการยุติการสร้างนิคมซึ่งเป็นประเด็นหลักในเรื่องของมตินี้ครับ
ครับ ครับอ่า
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นแทคติกของของเนตันยาฮูในการที่จะพาเรื่องออกไปทางอื่นแล้วก็มองไปในเรื่องของการเหยียดเหยียดผิวและเหยียดเหยียดชาติพันธุ์ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกัน
ครับ ครับ แต่แต่ว่าถ้า
ผมมองว่าเขาเบนประเด็นมากกว่าครับ
ครับถ้าถ้ามองในในในมุมของชั้นเชิงเนี่ยถือว่าเนทันยาฮูฉลาดพอสมควรนะใช่ไหมอาจารย์เพราะเพราะถ้าพูดถึงว่าเขากะเขาสร้างนิคมชาวยิวผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้มันฝืนมติฝืนกฎหมายระหว่างประเทศหลายๆคนเข้าใจกันดีแต่พอเขาพูดถึงการ
ครับใช่ ครับ
แอนตี้ยิวหรือว่าเป็น anti-Semitic เนี่ย คนอื่นเขาจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อนี่มันเป็นเรื่องของการเหยียดชาติพันธุ์เกลียดยิวหรือเปล่าเขาก็จะหลงประเด็นกลายเป็นไปคล้อยตามทางอิสราเอลได้อีกนะอาจารย์
คือเขาเข้าใจในเรื่องของสื่อแล้วก็สิ่งที่เขาประโคมข่าวมาตลอดหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันว่าเขาเล่นในเรื่องของการเหยียดผิวเล่นในเรื่องของการ anti-Semitic
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่ามันมันถูกทำให้มันใหญ่เกินจริงมาตลอดเพราะฉะนั้น
โอ้ครับ
การใช้ไม้นี้มามาอีกครั้งหนึ่งจึงเป็นเรื่องที่ว่ามันผมสำหรับผมเป็นเรื่องที่ปกติ
อ๋อปกติครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นไพ่ไพ่ตายของอิสราเอลอยู่แล้วในการที่จะทำให้คนไม่ต้องไปคิดไงว่าทำไม
ครับ
มันจึงเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเพียงแต่ว่าเป็นสูตรสำเร็จ
ครับ
ที่คนคิดว่าเมื่อสูตรสำเร็จก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรมันต่อไป
ครับ ครับ
มองว่าเนตันยาฮูก็ใช้สูตรนี้นะครับ
ครับ ทีนี้ สิบสี่ ประเทศ จริงๆสหรัฐอเมริกาก็โดนโดนเฉ่งก่อนเพื่อนเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะปกป้องอิสราเอลมาก่อน แต่ สิบสี่ ประเทศที่ลงลงเสียงเนี่ย ลงคะแนนเนี่ย โดนเรียกทูตไปพบแล้ว แล้วบอกว่าจะปรับความสัมพันธ์การทูตกันใหม่ อาจารย์คิดว่าอิสราเอลจะจะดำเนินมาตรการอะไรแค่ไหนกับทางการทูต สมสมมุติว่าเขาเล่นเล่นไม้แข็งจริง จะมีผลเสียอะไรกลับไปยังอิสราเอลไหมฮะ
ก็คิดว่าในคือต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านนะครับของของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
ครับ
ซึ่งสหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอลเคยใช้ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเนี่ย เป็นไม้เด็ดในการทำร้ายผู้ต่อสู้มาโดยตลอดนะเราคงจำได้ในช่วงการโจมตีกาซาในช่วงนั้นเขาใช้ช่วงเวลานี้ทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นสุญญากาศแล้วก็มีข้ออ้างในการที่จะไม่มีอำนาจเต็ม
ครับ ครับ
ในในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะในรัฐบาลของของของโอบามานี่ก็ใช้ไม้เด็ดตัวนี้ย้อนกลับไปสู่อิสราเอลด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันเป็นเป็นอะไรเป็นเหมือนกับการสอนหรือว่าการอะไรสักนิดนึงก่อนที่ว่าจะ อาจจะมีข้อขัดแย้งบางอย่างระหว่างรัฐบาลของของโอบามาแล้วก็ของเนตันยาฮูโดยส่วนตัวโดยส่วนที่ว่าเป็นเป็นเรื่องของระหว่างทั้งสองฝ่าย
ครับ
แต่ผมมองว่ามันมันเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนผ่านไปหลังวันที่ยี่สิบมกราคม
หลังจากทรัมป์ขึ้นมา
ใช่ครับ
ครับ อาจารย์ครับ ทีนี้อีกอีกหนึ่งเรื่องที่ชูมาแล้วแล้วเป็นประเด็นหลักจริงๆก็คือเรื่องเรื่องเรื่องการที่เขาอยากให้ยุติการขยายนิคมชาวยิวเนี่ย เพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือ การพยายามขยายนิคมชาวยิวในพื้นที่ยึดครองเนี่ย มันมันสวนทางกับแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบแบบสองรัฐที่จะให้มีทั้งอิสราเอลปาเลสไตน์อยู่เคียงข้างกันเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าเหตุผลหลักคืออย่างนี้จริงๆ คือต้องยุติการขยายนิคมชาวยิว แล้ว two state solution มันจะเดินหน้าได้ แต่เนทันยาฮูบอกผมไม่สนใจ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าเขาสนับสนุน two state solution แสดงว่าเขากำลังกลืนน้ำลายตัวเอง หรือว่าเผยท่าแท้ออกมาไหมอาจารย์
คือคือเนตันยาฮูนี่เล่นแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วครับในเรื่องในสิ่งที่เขาพูดเองหรือว่าในสิ่งที่ในในส่วนของของการเจรจาต่างๆเราเห็นว่ามันมีพลิกไปพลิกมากันโดยตลอดโดยวิสัยของเนตันยาฮู
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในในเรื่องของเนตันยาฮูท่าแท้ของเขาก็คือเขาไม่ยอมให้พื้นที่ที่เป็นซามาเรียหรือว่าเวสต์แบงก์เนี่ยตกให้กับชาวปาเลสไตน์เพราะถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกรสอิสราเอลด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงจึงจึงคิดว่าเขาหาทุกวิถีทางถึงแม้ว่าในแง่ของการเจรจาอาจจะพูดว่าได้ได้ได้แต่ในแง่ของการปฏิบัติเขาไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียวในการขยายพื้นที่
ครับ
ในการสร้างสร้างนิคมของชาวยิวซึ่งปัจจุบันนี้มันมันจำนวนของชาวยิวที่เข้าไปอยู่ในเวสต์แบงก์เท่า เกือบสี่แสนกว่าคนแล้ว
ครับ
แล้วก็ในภาคตะวันออกของของเยรูซาเล็มต่อสองแสนกว่าคนกับสามแสนคน
ครับ
แล้วก็เรายังไม่พูดถึงในเรื่องของโกลานไฮนะที่มันมีเกือบสามหมื่นคนซึ่งตรงนี้มันมันมันเพิ่มทุกวัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้องการที่จะ ในความเป็นจริงแล้วถ้าหากว่าต้องการที่มีรัฐเคียงคู่กันมันไม่เพียงแต่ยุติการสร้างนะ
ครับ
มันต้องถอนหรือถอนออกหมดครับ
ต้องถอนด้วยนะอาจารย์
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ให้ให้กับครับต้องต้องย้ายชาวชาวชาวยิวออกไปทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ประชากรของชาวชาวอิสราเอลออกไปแล้วก็ปล่อยพื้นที่ให้กับชาวปาเลสไตน์ให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแทน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคือความเป็นจริงในในในแง่ของถ้าหากว่าจะทำให้เกิดเป็นรัฐสองรัฐเคียงคู่กันจริงๆแต่เราเห็นว่าในส่วนของการปฏิบัติมันสวนทางตลอดเพราะฉะนั้นเราก็เห็นภาพได้เราจินตนาการได้ว่ามันอิสราเอลไม่เคยจริงใจต่อการเจรจา
ครับ ครับ
ในสิ่งต่างๆนี้ให้เกิดขึ้นจริงครับ
ครับ สุดท้ายอาจารย์มองแนวโน้มของ Two State Solution น่า น่าจะมีโอกาสสัมฤทธิ์ผลไหม แล้วในระยะเวลาอีกกี่ปี อาจจะต้องรอให้รัฐบาลเนทันยาฮูหมดอำนาจไปไหม แต่ดูจากแนวโน้มทั่วโลกเนี่ย ทางฝากอนุรักษ์นิยมหรือขวาจัดเนี่ยมักจะได้ขึ้นมาปกครองประเทศ ซึ่งถ้าหลังจากนี้มาเป็นพวกขวาจัดอีก Two State Solution ก็น่า น่าจะไม่เกิดอีกเหมือนกันไหมฮะ
ครับก็คิดว่า เนทันยาฮูไปเนี่ยก็ผมก็คิดว่าลิคุดก็ยังคงมีมีอำนาจพอแล้วก็การอ่อนอ่อนแรงของคาดิมาการอ่อนแรงของเลเบอร์เนี่ยแล้วก็การรวมพรรคหลายๆพรรคเข้ามาเนี่ยมันมันก็ยังไม่มีน้ำหนักเท่ากับลิคุดที่ที่เข้มแข็งในเรื่องของอุดมการณ์แล้วก็เข้มแข็งในเรื่องของเจตนาของในการที่จะทำให้เกิด
ครับ
อิสราเอลอันยิ่งใหญ่หรือว่ามหาอิสราเอลตรงกลางที่ตรงนี้ผมจึงมองว่าเรื่องของสันติภาพในพื้นที่ตรงนี้นะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราการขึ้นมาของโดนัลด์ทรัมป์อีกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันส่งเสริมแล้วก็มันมีการโยงใยกันระหว่างทั้งสองฝ่ายที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องทั้งในแง่ของเรื่องของอุดมการณ์แล้วก็ในเรื่องของของผลประโยชน์ร่วมกัน
ครับ ครับ
ระหว่างทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึงมองว่าปัญหาเรื่องของปาเลสไตน์ก็คงจะยืดเยื้อ ไปแล้วก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายหาผลประโยชน์ได้
ครับ
ตลอดใน
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ครับผม
ครับอาจารย์ครับ ครั้งหน้าเนี่ยคงจะได้พูดคุยกันอีกหลัง ยี่สิบ มกรานะฮะ เพราะว่าทรัมป์เองเขายืนยันเอาไว้รวมไปถึงฝากอิสราเอลพอทรัมป์ชนะเลือกตั้งนี้ก็มาทวงคำสัญญาเลยว่าเคยบอกว่าจะย้ายเมืองหลวงจากเทลอาวีฟไปอยู่เยรูซาเล็มเนี่ยเดี๋ยวจะต้องผลักดันให้ทำให้ได้
ครับผม ครับ
หลังจากนั้นคงคงจะมีปัญหาตามมาอีก เดี๋ยวคงได้พูดคุยกันอีกนะครับอาจารย์ครับอินชาอัลลอฮ์
ใช่ครับผมครับผมอินชาอัลลอฮ์
ครับยาซากัลลอฮ์คอรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับครับผมครับสลาม สลามสลาม
จอมบิดพริ้วนะฮะ
ครับ
ยิว คุณลักษณะโดดเด่นของเขาตลอดหน้าประวัติศาสตร์
อืม ครับ บิดพลิ้ว
บิดพริ้วตลอดนะ บอกเอาขออันนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ให้
อืม
ไม่ใช่กับมนุษย์ด้วยกันนะ กับอัลลอฮ์ก็บิดพริ้ว คือถ้าบิดพริ้วกับอัลลอฮ์บิดพริ้วกับบรรดานบี
อืม
โดยเฉพาะนบีมูซาทุกทุกอย่างมันจบแล้วคุณกาซิม
ครับ
กับนบีที่มีมุอญิซาตแบบต่อหน้าต่อตาตั้งไม่รู้กี่เรื่องนะเขายังเขายังหักหลังได้เนี่ย
อืม
หลังจากนั้นก็คือ ไม่ไม่ต้องสนใจแล้วว่าเขาจะ ให้ให้สิทธิหรือว่าให้ความซื่อสัตย์กับมนุษย์หน้าไหนในโลกใบนี้นะฮะ
ครับ